ชอยเก็บฉาก สนับสนุนโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีวันนี้นะครับเป็นคู่ 2 เมื่อปี 2556 ครับเดือนกรกฎาคมคำว่าช้อยเก็บฉากนี่ไม่ครบ 5 ยกแน่ จับตาดูให้ดีครับกางเกงสีแดงนั้นน้องโดมจ่ายุทธกองสืบจากสุราษฎร์ธานี ส่วนน้ำเงินนะครับก็เป็นจอมลุยเลยครับ เดินลุยอย่างเดียววรวุฒิ ช.โค้วยู่ฮะอีซูซุจากตรังใต้เจอใต้ไม่สนแล้วครับ แดนใต้ด้วยกันแต่ว่าขึ้นเวทีแล้วนี่แหละครับสับศอกน้องโดมนั้นต่างฝ่ายต่างเป็นมวยขวาครับแต่ว่าน้องโดมเป็นมวยฝีมือแข็งแรง แต่ขณะที่วรวุฒินั้นเข้าในดีดูลูกพี่ของน้องโดมครับบอกว่าเดินต้องเดินเดินเข้าไปหาจับประกบในวงในดีทั้งคู่ แต่ว่าถ้าวรวุฒินั้นจับของในได้มีโอกาสเยอะครับดูการกระชากออกมาตีอาจารย์ทเวงดึงออกมาครับแม่ได้จังหวะได้โดนไปทีหนึ่งแม่นิ่งครับยังนิ่งพี่เลี้ยงของวรวุฒิครับมองไอ้ซ้ายโอ้โหโดนครับโดนสวนไปหนักๆเดินก็ไปหาเดินลุยจับแทงแทงแล้วก็อย่าง เนี่ยขวางเท่แม่อุ้มเอวลงไปเลยครับหงายตึงเสียบในดูการปะทะวงในครับจับในแล้วก็โน้มไปตี ดึงออกมาอีกดึงมาว่ากันใหม่สับมือให้ชกเดินก็ไปหาโดนถีบ แกเชิงมวยดีครับอ้อหมดยกครับมั่นใจครับทางด้านน้องโดมมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สี จับเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็จับเทหงายท้องลงไป เดินเข้ามาขวางหน้าจับเอวอีกแล้วเทโครมลงไป กลับมาชมกันต่อครับผ่านไป2ยกครับดูเหมือนว่ากางเกงสีน้ำเงินครับวรวุฒิจะทำได้ดีกว่าแต่ว่าน้องโดมครับพี่เลี้ยงสั่งให้เดินลุยเลยครับหาจังหวะจับให้ได้ไม่สนแล้วครับของในขวางหน้าเหน็บเข้าไปเทลงไปหงายท้องดูดิครับเกิดอะไรขึ้นจบยกที่3นี้ครับท่านผู้ชมพยายามเดินเข้าไปหาโดนกอดอีกแล้วครับวัดในจับในล็อกคอเสียบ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 คล้องสอดบนแล้วก็จะหงายเอ้า จะพยายามเล่นในกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าใครจะชิงไหวชิงพริบมากกว่าการจับเอวแล้วเอวล็อกจับเทลงไปโอ้โหแผ่วหรือเปล่าครับวรวุฒิแม่หลังจากที่ยก1ยก2นั้นแกเดินลุยเดินลุยเข้าใส่แต่ว่าเดินเข้ามานี่โดนจังหวะที่น้องโดมนั้นเก็บอาวุธได้เกือบหมดเลยครับเดินเข้ามาหาโอ้โหจะต่อยก็ต่อยเวิร์ดแล้วก็เทโอ้ยล้มลงไปง่ายๆเลยครับโอ้ยแม่จะลุกก็ลุกยากแล้วครับอย่างนี้เขาเรียกว่าแผ่วปลายเดินเข้ามาโดนถีบกระเด็นเลยครับแม่โดนลูกสักครู่ติดเชือกเลยครับความแข็งแรงความแข็งแกร่งจบเลยครับแม่มีโอกาสครับกรรมการนี่ต้องดูเลยครับดูแล้วว่าถ้าต่อยไปนี่ถ้ามีการบอบช้ำมากๆก็ต้องยุติการชกนี่ครับผู้ชนะน้องโดมจ่ายุทธกองสืบได้รับการชูมือไปครับแม่เรียกว่าช ช้อยเก็บฉากจริงๆมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีครับ เดินเข้ามาแต่ว่าเดินเข้ามาโดนล็อกเอวเหน็บไปทีหนึ่งแล้วก็สุดท้ายเทหงายท้องลงไป โดนถีบลูกนี้ครับเต็มท้องถีบไป2ทีเสียบเข้าไป1ดอกยุติการชกเลยครับโบกมือ bye bye นี่นะครับดูอีกทีหนึ่งจังหวะนี้ครับเสียบเข้าไปโอ้โหหมดเลยครับวันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ